ชาวสัตหีบกว่าพันคน ร่วมโครงการเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ สิบ เฉลิมพระเกียรติ เย็นวานนี้นะคะที่บริเวณลานอเนกประสงค์สนามกีฬาราชนาวีกิโลเมตรที่ ห้า นายภัควัฒน์ ขันธหิรัญ นายอำเภอสัตหีบ เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมโครงการเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ สิบ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หัวหน้าส่วนราชการ ผู้แทนหน่วยงานกองทัพเรือ สาธารณสุขอำเภอสัตหีบ ผู้แทนสสเขต สิบ จังหวัดชลบุรี กำนันผู้ใหญ่บ้าน หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน บริษัทห้างร้าน สถานศึกษา นักเรียนนักศึกษา กลุ่มมวลชน ตลอดจนประชาชนทุกภาคส่วน พร้อมใจกันใส่เสื้อสีเหลืองกว่า หนึ่งพัน คน เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ ปัจจุบันในประเทศไทยพบผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ คน ต่อประชากรจำนวน หนึ่งแสน คน หรือร้อยละสอง ซึ่งถือเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งในเพศหญิง และอันดับสามในเพศชาย รองจากอุบัติเหตุและโรคมะเร็ง นอกจากนี้โรคนี้ยังมีอัตราความพิการสูงในประเทศไทย พบว่าผู้ที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลจะเสียชีวิตร้อยละห้าและพิการร้อยละเจ็ดสิบ ซึ่งนอกจากความพิการทางกายแล้ว ยังมีผลทำให้เกิดผลกระทบด้านอื่นๆตามมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศไทยกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ ซึ่งจะพบโรคนี้มากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าประชาชนขาดความรู้ด้านการป้องกัน หรือรักษาอย่างถูกวิธี ซึ่งในการจัดกิจกรรมเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ สิบ จังหวัดชลบุรี ดำเนินการขยายพื้นที่จัดกิจกรรมในระดับอำเภอพร้อมกันทั้ง สิบเอ็ด อำเภอนะคะ โดยอำเภอสัตหีบได้ตระหนักถึงปัญหาเหล่านี้ จึงได้จัดงานเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ สิบ เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นความร่วมมือกับทางศูนย์โรคหลอดเลือดสมองศิริราช คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล โดยขับเคลื่อนผ่าน หก กระทรวงหลักได้แก่ กระทรวงมหาดไทย กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา กระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม เพื่อดำเนินการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ กิจกรรมให้ความรู้โรคหลอดเลือดสมอง กิจกรรมออกกำลังกาย เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาต และกิจกรรมคนรุ่นใหม่ ขับเคลื่อนไทยไร้สโตรกใน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศ เพื่อเป็นการตอกย้ำความสำคัญของการออกกำลังกายในการป้องกันโรคหลอดเลือดสมอง และในวันนี้นะคะ ได้มีการจัดนิทรรศการให้ความรู้เรื่องโรคหลอดเลือดสมอง กิจกรรมประเมินความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือด โดยใช้โปรแกรมไทย ซี วี ดี Score และจัดกิจกรรมเดินวิ่งปั่น ณ สนามกีฬาราชนาวีอำเภอสัตหีบค่ะ นิราชทิพย์ศรี นันทพลทิพย์ศรี ภาพข่าว สันหวันโกกะอิน รายงาน